เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าในภาพยนตร์ที่มี Special Effect ต่างๆ ทำไมถึงต้องใช้ Green Screen หรือ Blue Screen และทำไมก็ถึงไม่ใช้สกรีนสีอื่นๆ วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ หากคุณเคยดูเบื้องหลังของภาพยนตร์ต่างๆ เราก็จะเห็นว่ากองถ่ายจะนิยมใช้สีเขียว หรือสีน้ำเงินเป็นพื้นหลังในการถ่ายทำ เหตุผลก็เพราะว่าทั้งสีเขียวและสีน้ำเงินเป็นสีที่ไม่มีในตัวมนุษย์ของเรา ซึ่งจะทำให้ง่ายต่อการนำไป key background หรือทำงานด้าน Special Effect ต่างๆ แต่ถ้าสัมภาษณ์ The Hulk หรืออวตารก็ดูกันดีๆนะครับ โอเค แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตอนไหนเราควรจะใช้สีเขียวหรือสีน้ำเงิน ถ้าเอาแบบง่ายๆเลย ก็คือให้ทุกคนดูที่สีเสื้อผ้าของนักแสดงในฉากครับ ถ้านักแสดงใส่เสื้อสีเขียวก็แค่ใช้ blue screen ก็จะทำให้การคีย์สีนั้นทำได้ง่ายมากขึ้นครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยการใช้ไฟที่เพิ่มขึ้น เพราะสีน้ำเงินเป็นสีที่มีเม็ดสีดำผสมอยู่ในสีมากกว่าสีเขียว ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะค่อนข้างมืด จึงต้องมีการเติมไฟเพื่อเพิ่มความสว่างให้กับภาพ หากคุณต้องการถ่ายฉากในตอนกลางคืน blue screen จึงตอบโจทย์มากกว่าครับ ในทางตรงกันข้าม สีเขียวจะเป็นสีที่สว่างกว่าสีน้ำเงิน เพราะมีเม็ดสีที่เป็นสีดำผสมอยู่น้อย แต่ถ้าเราจัดไฟไม่ดีในบางครั้ง อาจจะเกิดปัญหาสีสะท้อนไปโดนนักแสดง ทำให้คีย์ผิว คีย์ background ออกได้ยากครับ ซึ่งส่วนใหญ่กองถ่ายที่ถ่ายทำด้วยกล้องดิจิตอลควรจะใช้สีเขียว เพราะเทคโนโลยีของเซ็นเซอร์ในกล้องในปัจจุบัน มีความเชี่ยวชาญและแม่นยำในการจับสีเขียวมากกว่า นั่นก็เป็นเหตุผลที่การผลิตภาพยนตร์ในปัจจุบันจึงนิยมใช้สีเขียวเป็นส่วนใหญ่ แล้วถ้าวัตถุในฉากของเราไม่ใช่มนุษย์ล่ะครับ เราสามารถใช้สีอื่นนอกจากสีเขียวหรือสีน้ำเงินได้ไหม ก็ขอตอบได้เลยว่าได้ครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าวัตถุในฉากของเราเป็นลูกบอลสีเขียว เราก็สามารถใช้ green screen เป็นสีอะไรก็ได้ครับ ที่ไม่ใช่สีเขียว ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีชมพู สีฟ้า สีเหลือง หรือสีม่วง ได้ทุกเฉดสีเลยครับ หลักการง่ายๆในการใช้สกรีน ก็คือการที่เราใช้สีที่ไม่เหมือนกับวัตถุที่เราต้องการคีย์เพียงเท่านั้น เพราะฉะนั้นการเลือกใช้ green screen blue screen หรือสีอื่นๆ นั้นไม่มีผิดไม่มีถูกแบบชัดเจนครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเหตุผลในการใช้งาน สีไหนนำไปใช้แล้วทำให้งานในฝั่งของ post production นั้นสะดวกที่สุด จึงเป็นเหตุผลที่ตัดสินใจในการใช้สีนั้นๆ นั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ fact ในวันนี้ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับงาน production ลองคอมเมนต์มาถามดูครับ เผื่อเราช่วยตอบได้ โอเคครับสำหรับวันนี้พวกเราชาว GMOS ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ